เออ นี่ก็เที่ยงแล้ว บักเล็กกับอ้ายจ่อยคือนานมากินข้าวแท้ พากันเฮ็ดงานอยู่ไสบ่หิวข้าวหิวน้ำกันบ่ งานอยู่ไสวะ อืมโทรหากันนะคันบ่มากินสิเอาข้าวไปส่งนี่ โอ้ เอ้า คือบ่พากันรับสายบาดทีนี้
โอ้ได้การเลยบักจ่อย เออใจใจใจ
ได้ลูกพี่
เออถากไปตรงนี้จะน้อยถากไปจะน้อยนี่นะ
ถามตรงไหน
นี่เอาทางซ้ายทางซ้ายเออ
นี่บ่
เออนั่นละนั่นละนั่นละ เออจังสันนี่แม่เว้ย โอ้ยมึงมีเหือมีแห้งมึงสับพอได้ซ้ำนั่นบ่เดี๋ยวนี้
เอา
โอ้
ก็คือมีแต่สี่บอกสี่บอกเฮ้คือบ่มาเฮ็ดเองซะนะ
ว้ายกูจ้างมาเฮ็ดแล้วกูก็ได้ตามใจกูตัวเนาะกูสิจ้างมาหยังถ้ากูเฮ็ดเองอะนะ
โอ
ปก้ติ โอ้ยังมาเถียงนายจ้างอยู่นี่เออจังซั่นละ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 
เว้าแล้วก็ เว้าแล้วก็นั่นตีนั่นตีนี่ดีแต่ดอกย่องใส่ฮะ
เอา เออนั่นละได้การได้การได้การเออปรับลงมาปรับลงมา นั่นละแจ๋ว พ่อเฮ็ดพ่อเฮ็ด
ค่าแรงก็ให้มื้อละร้อยหนึงก็โอ้ยก็ ปวดปวดลูกพี่มื้อแลงต้อง
โอ้ยเลี้ยงดอก
บ้างหน่อยเด้
โอ้ย เออยังมึงเลี้ยงกูมีเดียวบังไว้ฮะนะเฮ็ดเอาดีๆเออจังซั่นละน้องโอ้ยสุดยอดสุดยอด
เออ
ว้าได้การเว้ย
เอ้า คือบ่พากันรับสายบาดทีนี้ อ้าว อือ เอ้า โทรใหม่ก่อนดู
มาเอา ไป
ยัง
อันโทรศัพท์
ผู้ใดโทรมายามนี่บ่รู้จักบ่คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ
ว้ายกูสิหูจักว่าบ่ได้แม่มซื้อไว้แหม
โอ้
โอ้บักนี่เอาจังได๋นี่
ฮะ
แม่งหิวข้าวเนี่ยเฮ็ดเฝ้าเฮ็ด
โทรมาจักเทื่อน่ะ
ห่วยนี่เทื่อที่สองนี่นะ
เป็น call center เมียนมันเลยให้มันโลด
หายแล้ววะ
จัดเต็มเลยลูกพี่
เออ
โอ้คนยังลมบ่ดีอยู่
นี่ฮัลโหล โทรมายังตอนนี้เดี๋ยวนี้นะหูจักอยู่ตัวคนเฮ็ดเวียกงานแหมโทรมาอย่างนี้งานนี่คนเฮ็ดเวียกงานโอ้บ่ฮู้จักเวลาเวลาเสียเดี๋ยวนี้
โอ้ยบักอันนี้ น้ากูจะเอาเขาไปส่งสู
สูสิกินบ่ข้าวหั่นน่ะ
เออ
บ่กินกูสิโยนให้หมา
เอ้ย
โอ้ อุตส่าห์เป็นห่วง หามึง
มาไงลูกพี่
อัน
ให้มันให้มันอีกนี่แม่
ปัดโธ่ เฮาหวังดีที่แท้สึกมาด่าเฮาโอ้ ฮะ
อัน
ให้มันให้มันอีกนี่แม่ โว้ย
อัน จอย
ผู้ใด
มาเก็บ
ฮะ แล้วว่าจังได
เราว่าเสี่ยวของมาส่งว่าซั่นมึงเว้าเสียงบ่ม่วนเราแล้วสิโยนให้หมากินว่าซั่น เฮ็ดแต่ได้ละกูกับมึงบาดนี้ เฮ้ยเฮ็ดแต่ได้สิได้สิแตกเขามาให้นี่
เจ้าตัวลูกพี่เจ้าไปให้เราจังไดเจ้าคือบ่ฟังเราดีๆเอ้า
มึงตัวอยู่ให้กูให้ไหม ใส่เลยเพราะว่ากูก็ใส่รถเนาะ
โว้ยเจ้าก็บ่ฟังเสียงก่อนเว้ยจังให้ สิกินเขากับหยังบัดนี้
เฮ้ยบ่ยากน้อง เดี๋ยวกูพาไปขุดมันขุดเผือกมากิน
ขุดมันขุดเผือก
เออ ตอนนั้นตัวกูคิดว่าเราสิโยนให้หมาเรามึงส่งกันนะ
รับสายไหนก็บ่ ถามหาดีๆเด้เว้ยเจ้าก็ได้
แม่มึงกูบาดนี่
จังเด้
เดี๋ยวกูจะได้กินเขากูกับมึงบาดนี่นี่
ต้นเผือกอยู่ไสสิไปขุด
เออ เอาซะเลยบ่จอย
วะ
เอา ไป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 
ทางเลือกอะดิ
เออไปไปไปโอ้ มึงจะสั่งแล้วกูบอกว่าให้เบิ่งมึงยุให้กูเว้าหน้ามึงนะ
โอ้ยหยุดไหล ไหนอยู่ไหน